ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย ยูโรปัง ขนมปังแซนด์วิชสอดไส้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อประภาพรเชื้อปานชื่อเล่นชื่อจุ๋มนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันทำอาชีพเป็นพนักงานประจำค่ะ หลังจากแต่งงาน2 ปีเราก็ซื้อบ้าน แต่ว่าเราซื้อบ้านโดยความไม่พร้อม เพราะว่าจุ๋มกู้เงินสหกรณ์มาซื้อบ้าน หลังจากมีบ้านแล้วเนี่ยพอเข้าปีที่3เนี่ยแม่แฟนตัวเองเริ่มป่วยหนัก ประกอบกับว่าแม่ของจุ๋มก็ป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นเดินไม่ได้ ก็เลยต้องรับมาอยู่ด้วยกัน วันหนึ่งก็คือแฟนเราป่วยหนักก็คือต้องเข้าโรงพยาบาลก็คือเป็นโรคความดันโลหิตสูง
การเงินติดลบจนต้องยอมเป็นหนี้
ตอนนั้นเงินเราได้แค่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะและส่งค่าบ้านไปเสร็จแล้วก็เหลือประมาณ 2-3 พัน มันหาทางออกไม่ได้ก็เลยไปกู้สินเชื่อมากู้บัตรเครดิตมาเพื่อเอามา ใช้จ่ายในครอบครัว ที่พีคสุดก็คือเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายแฟนเนี่ยค่ะมันก็จะติดลบมาเดือนละ 6,000 6,000 6,000 ทำให้เป็นที่มาที่ว่าเราก็เลยมีหนี้บัตรเครดิต
อภัยบาน กดมา
ดูฝั่งนี้ค่ะพี่จุ๋มอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
สามผ่านเข้ารอบ
รับไปก่อนเลยนะคะ 4,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ข้อแนะนำจากกรรมการทั้ง 3 ท่าน ขอเริ่มจากอาแอดก่อนเลยค่ะ
ชีวิตคุณจุ๋มโอ้โหดู ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำจนถึงมืดเนี่ย ไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเองเลยใช่ไหมเพราะเช้านี่ ต้องไปขายของเพื่อหารายได้เสริมทำงานประจำเลิกแล้วทำโอที รับนวด
โอทีเสร็จนวด
โอ้โห แล้วเวลาจะนอนพักผ่อนก็มีไม่เยอะใช่ไหมนี่มันตึงมากเลยนะครับเวลานี้มันโอ้โห แล้วก็แต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่รายได้ก็ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำนี่ 40,000 กว่าบาทเนี่ยดูเหมือน ไม่เยอะแต่ว่ากับรายได้ที่ได้มาแล้วต้องใช้จ่ายเนี่ยมันดูเยอะนะครับ แฟนตอนนี้ อยู่บ้านเฉยๆทำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ
ตอนนี้กลับไปทำงานแล้วค่ะ เป็นลูกจ้างชั่วคราวค่ะ
อ๋อทำได้แล้วใช่ไหมอ๋อ แต่มีรายได้ใช่ไหม
มีเป็นพนักงานสถานที่ได้ประมาณ 8,000 ถึง ลงค่าครองชีพด้วยประมาณ 12,000 นะคะ
แล้วพอค่ารักษาตัวเองไหมฮะตัวแฟนไหม
ก็ตอนนี้ที่มันไม่พอเพราะว่าเขาก็มีหนี้ของเขาหนี้ของเขาที่เขากู้มาต่างหากอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยไม่ค่อยพอเท่าไหร่
แม่จะบอกให้ทำอะไรเพิ่มดีผมนึกไม่ออกเพราะว่าเวลาตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนนอนเนี่ย ทำเยอะมากนะครับ ก็ภาวนาให้แฟนแข็งแรงกลับมาแข็งแรงก่อนยังดีที่ไม่มีลูกนะไม่งั้นโอ้โห นะครับ ก็ในใจคิดอยากจะทำอะไรเพิ่มอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
ก็ตอนนี้ก็คือ ทำอาชีพเสริมแบบนี้ไปก่อนนะคะจนกว่าหนี้ตัวนี้จะหมดแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อะค่ะ แต่
ถ้าไอ้ที่ใช้เวลาน้อยอย่างออนไลน์ได้ศึกษาไหม ขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ศึกษาอยู่แต่ว่ายังไม่ค่อยได้เงินจากออนไลน์เท่าไหร่ค่ะ
อ๋อก็มีบ้าง
แต่ว่าไอ้ขนมที่ขายอะค่ะหนูก็จะลงในเพจของไลน์หมู่บ้านไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไลน์ในองค์กรอะไรเงี้ยค่ะก็ลงอยู่ก็พอได้บ้างค่ะ
โอ้อันนี้ก็ดีนะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้ไปหาเขาแต่เขาสั่งมาแล้วเราก็ไปให้เขา
ใช่ ค่ะ
ก็ดีก็น่าจะเป็นช่องทางที่น่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็เหลือคุณแม่
ค่ะ
ตัวอย่างเดียว
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายคุณแม่ตัวเนี่ยเราเป็นคนจ่ายใช่ไหมหรือพี่มาช่วยด้วย
ก็ช่วยทุกคนค่ะคนละพันนะคะช่วยให้เงินคุณแม่นะคะเป็นรายเดือน
ขอเพิ่มฮะขอเพิ่มเลย ขอพี่เพิ่มเลยบอกว่าเราเป็นคนดูแลแม่พี่สองคนไม่ได้ดูแต่ว่าขอเพิ่ม
ค่ะ
แม่ทั้งคนเลี้ยงลูกได้ทั้ง3คนเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้ได้ไงนะครับ เอาใจช่วยครับขอให้หมดหนี้เร็วๆครับ
พี่จิ๊กค่ะ
ค่ะคือพี่ฟังเรื่องของคุณจุ๋มแล้วนะคะตั้งแต่ต้นจนจบมาเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าคือไม่ได้ตั้งเป้าไม่ได้วางอนาคตไว้ตั้งแต่แรกถามว่าจุดประสงค์เนี่ยไปเรียนขนมเนี่ยเพื่ออะไรคุณจุ๋มตอบว่าเพื่อไปเรียนว่าคุณจุ๋มไม่ทำกับข้าวไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลยในชีวิตต้องถามก่อนว่าตัวเองรักไหมไอ้ที่ทำขนมเนี่ยใช่ไหมถึงได้ไปเรียนอาจจะไปเรียนเล่นๆเพราะช่วงนั้นยังไม่ลำบาก ก็คิดไปเรียนเล่นๆอาจจะมี อยากทำเค้กเบานี่เบาน่นอะไรเงี้ยที่เขาทำกันอะไรเงี้ยแต่ขนมเนี่ยมันจะทำให้คนติดเนี่ยมันยากมากเพราะมันต้องมีฝีมืออร่อยจริงๆและคนกินแล้วเนี่ยชอบจริงๆนะคะคราวนี้เนี่ยถ้าเรียนขนมเนี่ยเราไปเรียนทำอาหารเนี่ยตั้งแต่จุดแรกมันไม่ดีกว่าเหรอตั้งแต่แรกนะคะเพราะว่าพี่มองแล้วเนี่ย ไม่ได้วางอนาคตไว้เนื่องจากว่าพอเราไปเจอแฟนในที่เขาทำขนมด้วยมันก็เลยทำให้ไปกันใหญ่เวลามาเจอกันปั๊บเนี่ยก็ไม่ได้มองอนาคตเลยไงว่าถ้าเราเนี่ยแต่งงานกันไปบ้านเนี่ย มันพูดยากเนาะเราเนี่ยไม่มีความสามารถส่งพอแต่เราเนี่ยไปส่ง การไปส่งเนี่ยมันทำให้เราลำบากใจอ่ะเราต้องวางสถานการณ์ตัวเองก่อนอนาคตเงินทองจะส่งได้ไหม เราไม่ได้วางตรงนี้จู่ๆไปซื้อบ้านไปดาวบ้านไปอะไรเงี้ยส่งอย่างที่เล่ามาเนี่ย มันยังไม่จำเป็นเอาอะไรที่มันจำเป็นที่สุดในชีวิตไว้ก่อน บ้านถามว่าทุกคนอยากมีไหมในฝันทุกคนอยากมีบ้านเป็นของตัวเองทุกคนแต่ต้องถามเงินในกระเป๋าก่อนกระเป๋าเนี่ยมันไหวไหมถ้ามันยังไม่ไหวเนี่ยมันทำไม่ได้ ถ้าคุณจุ๋มจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่น่าทำจุดนี้ก็มันก็เลยผิดพลาดมาไงเพราะนี่เหนื่อยอะไรเหนื่อยตัวเองและของพวกนี้จำไว้นะคะขนมเนี่ยคนที่ออฟฟิศเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อกินประจำทุกวันเขาจะไม่ได้ติดใจเราว่าต้องทำไมต้องผูกขาดเหมือนปิ่นโต บางทีก็อาจจะลงมาซื้อกินบ้างบางทีทางผ่านวันนี้ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือแต่ไม่ได้ซื้อประจำบางครั้งเราก็ต้องหอบกลับมันเหลือบางครั้งก็อาจจะหมดมันอยู่ที่ความโชคดีหรือไม่โชคดีไปอันนี้อย่าเอาชีวิตไปผูกฝังกับขนมมันไม่ได้แล้ว ถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นกับข้าวนี่สิแล้วออเดอร์ในออฟฟิศเลยเพราะบางทีเนี่ยคนอาจจะทานฝีมือคุณจุ๋มได้ทำอร่อยไปเรียนมาแล้วอร่อยอะไรเงี้ยสั่งออเดอร์เลยอย่างเงี้ยอาหารและอาหารกลางเป็นกับข้าวเนี่ยมันจะขายได้มากกว่าขนมให้ในออฟฟิศทุกคนรู้เลยหลายแผนกเลยว่าคุณจุ๋มรับทำอาหารด้วยนะทั้งตอนเย็นตอนกลางวันตอนเช้าใครจะออเดอร์ได้เลยอย่างเงี้ยถ้าเรามีฝีมือจริงมันก็จะมีรายได้ที่แพงมากกว่าขนม1เท่าคนเราเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอย่าร้องไห้กับสิ่งที่มันเป็นไปแล้ว
สนับสนุนโดยกลุ่มผลิตภัณฑ์ TOA ซิลแลน ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง
ทีเด็ดลูกหนี้ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง บ้านกรองน้ำ ท้อแท้กับปัญหาที่ยังหาทางออกไม่เจอ
ท้อค่ะเคยขึ้นไป บนโรงพยาบาลตอนที่ว่าทุกคนป่วย3คนเลยขึ้นไปบนดาดฟ้าเลยไปร้องไห้อยู่คนเดียวว่าทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะทำไมเราต้องมาเจอชีวิตที่ว่าเราเป็นหลักอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะพอเราร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะร้องก็ลงมาเพราะต้องตั้งหลักใหม่ คือมันเหมือนว่าถ้าสมมุติเราไม่อยู่วันเนี้ยคนที่ป่วยจะลำบาก เราก็เลยต้อง คือมันเสียใจแต่ว่าต้องเสียใจแค่แป๊บเดียวแล้วเราก็ต้องตั้งหลักให้ได้ว่าเราต้องอยู่ต่อ เพราะว่าคนที่จะ เป็นหลักที่สุดก็คือเรา ก็คือเราร้องไห้ให้จบแล้วก็ต้องสู้กันต่อไปอะค่ะ
ที่ผิดพลาดชีวิตมาทุกวันนี้อย่าไปโทษว่าขึ้นไปร้องไห้ในห้องน้ำบนดาดฟ้าเสียใจคนเราต้องหันไปมองที่โรงพยาบาลมีคนที่เขาเจ็บมีคนที่บาดแผลสาหัสสากรรจ์มากกว่าคุณจุ๋มอีกหมื่นร้อยล้านเท่า ฟังแล้วนี่เรื่องคุณจุ๋มในชีวิตพี่ที่ฟังตอนยืนเล่าเนี่ยนะพี่ฟังแล้วพี่ว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดามากคนเราเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา และสามีคุณก็ใช้ชีวิตหนักมาพอสมควรตอนที่คุณจะเลิกกับเขามันก็เลยทำให้ทุกวันนี้มันสุมออกมานะ มันก็เลยเป็นความดันเป็นอะไรอะไรต่างๆนานาแล้วไม่ต้องเสียใจอย่าร้องไห้กับสิ่งที่มันเป็นไปแล้วเราต้องทำใจให้ได้เพราะวันหนึ่งทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไปเราก็ดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ในชีวิตของเราแล้ววันหนึ่งถ้าเราบ้านนี้บ้านนี้สามีแล้วไม่คิดถึงตัวเราเหรอคะ ถ้าตัวเราเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งจะต้องอาจจะไปก่อนใครเพื่อนก็ได้ไม่มีใครรู้คุณรู้เหรอคุณจุ๋มจะตายเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้คุณอาจจะไปก่อนสามีคุณจะอยู่ยังไงแม่คุณจะอยู่ยังไงไม่หนักกว่าเหรอถูกไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ว่าคุณต้องวางอนาคตให้ดีแล้วตอนนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้พี่ก็ขออวยพรขอให้มีโชคชัย วันนี้ก็แล้วกันขอบคุณค่ะ
อาจารย์แก๊ปค่ะ
ชีวิตของคุณจุ๋มเนี่ยเจอผู้ป่วยเยอะนะครับเป็นคุณแม่สามีบ้างแม่ตัวเองบ้างแล้วก็ตัวสามีเองด้วยนะครับเป็นโรคหัวใจบ้างโรคไตบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลยอยากจะถือโอกาสนี้ให้ความรู้กับประชาชนที่ฟังรายการอยู่ด้วยนะครับว่าถ้าเป็นผู้ยากไร้นะครับหรือว่า ไม่มีสตังค์ในการรักษาแม้กระทั่งว่าส่วนตรงส่วนต่างอะไรเงี้ยนะครับมันมี วิธีการหาข้อมูลนะฮะว่าโรงพยาบาลของรัฐหลายๆโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาล ศิริราชทั้ง3โรงพยาบาลใหญ่ๆนี่อาจจะมีโรงพยาบาลรัฐหลายโรงอีกหลายโรงพยาบาลนะครับที่มีมูลนิธิประจำของโรงพยาบาลของเขาเองเช่นมูลนิธิศิริราชมูลนิธิรามาธิบดีมูลนิธิ โรงพยาบาลจุฬานะครับซึ่งโรงพยาบาลหลักๆเหล่านี้ก็สามารถให้การช่วยเหลืออย่างบางอันที่เราเบิกไม่ได้แต่ว่าเราเป็นผู้ยากไร้จริงๆเราไม่มี ความสามารถในการจ่ายจริงๆเนี่ยอันนี้ต้อง ลองขอคำปรึกษาตรงนี้ดูนะครับหรือแม้แต่การผ่าตัดฉุกเฉินการอะไรต่างๆนะครับอันที่2เนี่ยก็จะเป็นมูลนิธิเฉพาะโรคนะครับเช่นมูลนิธิโรคไตในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิโรคหัวใจในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยพวกนี้มูลนิธิเฉพาะโรคเนี่ยก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับมูลนิธิในโรงพยาบาลนะครับก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่คนทั่วไปไม่ค่อยรับทราบนะครับซึ่งตอนนี้นะครับถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผู้ชมรายการจำนวนมากอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถขอรับบริการผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้บ้านไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยตอนนี้เขารับการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาอยู่ใกล้ๆและก็คืออนามัยเดิมเนี่ยมาเป็นรพสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นะครับซึ่งจะมีข้อมูลเหล่านี้มันมีส่วนราชการทั้งส่วนกลางภูมิภาคท้องถิ่นมูลนิธิโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเยอะทีเดียวนะครับแต่ว่าขอให้เราเป็นผู้ยากไร้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนพอฟังข่าวนี้แล้วทุกคนวิ่งเข้าไปหาเนี่ยอันนี้เขาก็อาจจะ เห็นเขาก็ต้องคัดกรองปริมาณนะครับทีนี้ มาดูว่า เรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับซึ่งที่ว่ามีหนี้บัตรเครดิตทั้งสองท่านเลยทั้งภรรยาแล้วก็ตัวของคุณ เองด้วยเนี่ย ผมอยากให้ลองวิเคราะห์ดูเนาะในที่ผ่านมาว่าไอ้สิ่งที่เราเอาไปก่อหนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดรายได้ไหมเป็นหนี้ที่เราเอาไปเป็นทุนในการค้าขายแล้วได้กำไรกลับมาไหมถ้ามันไม่ใช่เนี่ยก็ต้องพยายามลดตรงนี้ด้วยไม่งั้นเราก็จะชีวิตเราก็จะปนไปกับหนี้หมดเลยนะครับเห็นคุณจุ๋มเขียนมาบอกว่าอยากได้รับคำแนะนำนะก็พยายามให้คำแนะนำในหลายๆประเด็นนะครับว่าต้องวิเคราะห์หนี้ตัวเองก่อนนะทำบัญชีครัวเรือนบางคนเนี่ย โดยเฉพาะคนรุ่นเก่าๆครับจะติดยึดว่าจะต้องซื้อบ้านก่อนนะครับยุคใหม่ๆสังเกตดูนะครับเด็กยุคใหม่เขาทำงานรับราชการเขาจะเงินเดือน 15,000 รวมค่าครองชีพรวมอะไรอยู่ประมาณ 20,000 เนี่ยเขาจะซื้อบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพแทบไม่ได้เลยนะฮะแล้วเด็กยุคใหม่ก็ไม่ได้ต้องการซื้อบ้านละตอนนี้เขาใช้การเช่า นะครับเพราะงานต่อไปก็จะมีแนวโน้มว่าคนรุ่นใหม่ๆจะเปลี่ยนงานบ่อยด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็มันจำเป็นไหมที่เราจะต้องมีหรือว่าเราจะต้อง เช่าไปก่อนคือมันต้องค่อยๆจัดเขาเรียกอะไรลำดับความสำคัญก่อนหลังของการใช้เงินอยู่เหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็ฝากให้ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
สรุปก็เข้ารอบนะครับ วันนี้เรามีแขกพิเศษมาร่วมให้กำลังใจคุณจุ๋มด้วย
โอ้ใครคะเนี่ย
เป็นเพื่อนพี่เอง
โอ้
พบกันเลยไหม
ได้เลยค่ะ
คุณนีโน่เมธานีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยว
คุณนีโน่จะมาร่วมให้กำลังใจคุณจุ๋มครับ
คือยังไงก็ต้องให้กำลังใจนะครับเข้าใจหมดภาวะของคนที่เป็นลูกหนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้แล้วมันก็มีภาวะที่เขาเรียกว่าจะจำยอมหรือจำเป็นอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสามีนะครับซึ่งป่วยอ่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยนี่มันเป็นเรื่องที่ห้ามอะไรกันไม่ได้อยู่แล้วระวังได้แต่มันถึงเวลามันจะต้องเกิดนะครับแต่เกิดแล้วเราจะทำอย่างไร นะครับบางทีรอใช้เขาเรียกว่าสวัสดิการสังคมมันก็ไม่เพียงพอบางทีก็ช้าไปหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะครับมันก็ต้องแบบนี้แหละครับมีอะไรมันก็ต้องสู้กับมันนะครับขอบคุณมากๆที่เป็นคนสู้แล้วก็มารายการนี้นะครับโชคดีมากที่ได้มา
โอเค
นี่เข้ารอบไปแล้วเป็นกำลังใจจริง
เดี๋ยว
เป็นกำลังใจจริงๆอยากให้ ได้ไปเยอะๆ
เดี๋ยวให้พี่จุ๋มไปพักผ่อนก่อนนะคะเดี๋ยวไปรอลุ้นในรอบต่อไปขอบคุณค่ะ
ลาก เดิน
ระวังลื่น
อะไร
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยบ้านกรองน้ำ กลุ่มผลิตภัณฑ์ TOA ซิลแลน
ลูกหนี้คนต่อไปคุณเมียวจากกรุงเทพ
เนี่ย เสาเข็มป่ะ เสาเข็ม
อะไร
เสาเข็ม
ก่อสร้างอ่ะ
ขุดแบกเสาเดินวิ่ง
หนักเหมือนกันนะ
เจาะ
เจาะ
แบก ลาก เดิน
ระวังลื่น
อะไรอ่ะ
ใช่ไม่ใช่
ตะปูเหรอ
อันนี้อะไร
เสา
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 ต่อดิ
แบกเสา
แบก
อะไรอ่ะอะไร
เสาชิงช้าเหรอ
ชิงยังไงอ่ะ
โอ้โห
อัจฉริยะมาก
ชิงยังไงอ่ะ
ก็นี่ชิงอะฉกชิงวิ่งราวอ่ะ
ชิง
แล้วเดินช้า
แล้วช้า
โอ้โห
วิ่ง ช้าไง
เป็นไง
ใครจะไปรู้
โอ้โห เสาชิงช้า
ยอด สุดยอดไม่ต้องออกทะเลด้วยเก่งมาก
เข้าใจตัวเอง
อย่าอ้าว
นี่มันจะช้าก็ตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่นึกเองแล้วตอบกันไม่ได้เนี่ยช้าก็ตรงเนี้ย
ทุกเช้า
อ่า
จะเห็นผู้หญิงคนนี้
อ่า
เข็นรถขายขนม
ที่เสาชิงช้า
ไม่เกี่ยวกัน เข็นรถขายขนม ตั้งแต่เช้า จนกว่าขนมจะหมด บางวัน โชคดี
หมด
ขายหมดไว
อ๋อ
บางวันโชคมันอย่างนี้เลย มันไม่เข้าข้าง
อ๋อ ออกไปหมดเลย
มันเลือกข้างไม่ถูก
โอ้ย
เป็นไงไม่เข้าข้างไง ของขายไม่หมด
อ่า
ขนมบูด
โอ
อุ้ย้
แย่เลย
รายได้ไม่พอใช้หนี้
โอ้
แล้วไง
เป็นหนี้
นี่
แล้วหนี้มันก็เพิ่ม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 อีก
อ๋อ
เรื่องราวเป็นไงไปชม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเหมียว ชื่อจริงชื่อจงรักเพิ่มสมบูรณ์ค่ะ มีอาชีพขายขนมไทยค่ะ
เรื่องราวของลูกหนี้กำลังเริ่มต้นขึ้นครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
สามีคนแรกผู้มาเร็วเคลมเร็วและไปเร็ว
เขาทำก่อสร้างค่ะ หนูก็ไปหิ้วปูนตอนนั้น อยู่ด้วยกันแล้วก็มีลูกคนหนึ่งแฟนหนูตกตึกเขาตายเลย แล้วหนูก็เป็นลมไปเลย
สามีคนที่สองผู้หายสาบสูญ
หนูไปขายของงานวัดค่ะ ก็เจอกันก็ได้ลูกอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชาย เขาเหมือนกับเขาไปคบเพื่อนไม่ดีแล้วก็สมองไม่ดีก็ไปอยู่ที่อื่นก็ไม่รู้ไปอยู่ไหน ติดต่อไม่ได้